นะแล้วก็ที่ไปงาน วันเกิดคุณเนวิน
ค่ะ
อันนี้ก็ไปจริง นะจริงๆเนี่ย ฝั่งโน้นเขาอาจจะโกรธตรงนี้แหละผมว่าในตรงนี้
ตรงไหนคะ
ที่ผูกข้อมือ
แล้ว
แล้วให้เป็นนายกอีก4 ปีหลังเลือกตั้ง
อ๋อ
นะ
ไม่ถูกใจเหรอ
ผูกให้ชนะเลือกตั้ง ผูกให้เป็นนายก อีก4 ปี ผูกไม่ว่าสิ่งใดบ้านเมืองสงบราบรื่น นะเนี่ยพ่อพราหมณ์เขาเรียกอะไรที่ผูกให้อะเพราะอะไร
ค่ะ
ปีที่แล้ว นะก็ผูกอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ปีที่แล้วเนี่ยบอกผูกให้เป็นนายกนะปีที่แล้วนะ
แล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
แล้วมาได้เป็นปีนี้ผูกอีกเฮ้ย
เป็นอันว่า
อาจจะได้จริงๆหรือเปล่า
แม่นนะ
นะ
นาย
ย้อนไปดูปีที่แล้วนะ
เป็นอันว่า
นี่ไง
เออแล้วก็เป็นนะ
เห็นไหมปีที่แล้วผูกให้เป็นนายกเสียงคุณเนวินบอก
ได้รับ
ค่ะ
นะ
คะแนนเสียง
แล้วก็
ชอบมากกว่า
ตอนนั้นเนี่ยคุณอนุทินยังโอ้ยเป็นนายกสมาคมคนเกียร์มัวตอนนี้นายกจริงเนี่ยเป็นรองนายกก่อนทำงานในรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง
เออจำ
นะ
ได้
จนกระทั่งสุดท้ายเกิดเรื่องคลิปเสียง
ค่ะ
อุ๊งอิ๊ง
ตั้งให้
กับอังเคิล
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะก็
นายก
จับขั้วการเมืองกันใหม่ จนกระทั่งได้เป็นนายกแล้วมาล่าสุดไปอีกนะ
ขอแสดง
ผูกให้เป็นนายก อีก4 ปีข้างหน้าหลังเลือกตั้ง ปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ให้บ้านเมืองสงบราบรื่น นี่ไง
เออ
วันนี้ก็เลยบอก ไปงานวันเกิดแต่อุ๊งอิ๊งลงพื้นที่ไปกอดชาวบ้าน
ไม่พอใจนี่หรือเปล่า
ไม่พอใจนี่หรือเปล่าใช่ไหม
เออ